วันนี้จริงๆแล้วในบุ๊กของเราจะเห็นป้ายว่าเราคือ Sleep Lab นะคะ เป็นการศึกษาเรื่องการนอนหลับของคน วันนี้เราก็มีโชว์ Product หลายตัวที่ได้จากสารสกัดจากกัญชานะคะ เราเป็นเจ้าเดียวที่ได้อย.จากกรมการแพทย์นะคะ ก็วันนี้จริงๆแล้วที่มาเนี่ยเพราะว่าเราร่วมมือกับทางคุณวิบูลย์สยามเวลเนสกรุ๊ปนะคะที่เป็น Lazy Lab ซึ่งเราก็ตั้งใจที่จะเอาเข้าไปปิดปัญหาการนอนไม่หลับของคนใช่ไหมคะพี่เป็นยังไงคะ
ครับ วันนี้เราก็มาเปิดตัว Sleep Lab นะครับ Sleep Lab เนี่ยก็จะเป็นคลินิกบำบัดเรื่องการนอนหลับโดยเฉพาะนะครับ ก็จะใช้ในเรื่องของCBD นะครับ แล้วก็ CBD CBN แล้วก็ CBG
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เอามาช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ให้เราสามารถหลับลึกได้มากขึ้น
ค่ะ จะต้องมีการตรวจร่างกายก่อน ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่จะมีตู้ของ TOUCH ที่เราจะเริ่มกำลังจะอยู่ใน Lazy Lab ทุกสาขานะคะ
ครับ
ก็ลองติดตามกันดูเพื่อจะได้พิสูจกันว่าคุณภาพของทุกคนมีความดันอย่างไร ควร drop น้ำมันเท่าไหร่ เป็นยังไงบ้าง เชื่อได้ว่าช่วยทุกคนได้ดีจริงๆค่ะ
ทั้งส่วนของ Sleep Lab นะคะ Leslie Lab แล้วก็
ค่ะ
Touch ทั้ง 3 บริษัทก็ต่างเป็นบริษัทนวัตกรรมชั้นเลิศในคลัสเตอร์ของตัวเอง การรวมกันครั้งนี้ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเราก็เชื่อว่าทิศทางในอนาคตอะค่ะสามบริษัทเนี้ยก็น่าจะส่งเสริมให้ธุรกิจ wellness ของประเทศไทยค่ะ ดีขึ้นและไม่แน่เราอาจจะไปที่เอเชียแปซิฟิกก่อนนะคะพี่รักแล้วก็ไปถึงคลัสเตอร์อื่น
ค่ะ ค่ะ
ๆ ของต่างประเทศที่สนใจธุรกิจเราที่จะมาเป็น partner เราด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ